สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรค รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรคเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคง่ายๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราที่หลายคนเนี่ยอาจจะกำลังมองข้ามไปนะคะ และในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของสุขภาพสำหรับคุณผู้ชายนั่นเองนะคะ วันนี้หนุ่มๆห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เรียกว่ามีหลากหลายโรคหลากหลายสาเหตุกันเลยนะที่ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยนะคะ เกิดความวิตกกังวล มีความไม่มั่นใจนะคะ และอาจจะส่งผลถึงการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอีกด้วย จะเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนั้น วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ไขข้อสงสัยต่างๆนะคะ ในเรื่องราวของปัญหาสุขภาพของผู้ชายแน่นอนค่ะ ท่านนี้มาอยู่แล้วค่ะ ดรณสพล โพธิ์วิจิตร นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยระดับโลกจากสถาบัน เอ็น เอส พี ไอ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรแหมวันนี้เรียกว่ามาคุยกันเรื่องสุขภาพของคุณผู้ชายโดยตรงกันเลยนะต้องเชิญดรมาเลยนะคะเรียกว่าปัจจุบันนี้มีสุขภาพของคุณผู้ชายในปัญหาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการภาวะมีบุตรยากนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ รวมไปถึงเรื่องของอาการต่อมลูกหมากโต
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นผู้ชายใครว่าสบายก็ไม่ใช่นะดรเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ขอเกิดเป็นผู้ชายอีกนะฮะไม่ต้องท้อง
ดีกว่าใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ
มาพูดถึงเรื่องแรกเลยสำหรับภาวะการมีบุตรยากค่ะดรค่ะสมัยนี้เนี่ยหนุ่มๆสมัยนี้เหมือนมีภาวะนี้เกิดขึ้นกันค่อนข้างสูงมากๆเลยมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
ครับ ครับ ครับครับ เอ่อมันมีหลายสาเหตุครับ
ค่ะ
เอ่อประการแรกเลยเนี่ยอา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 จจะเกิดความบกพร่องของฮอร์โมนนะฮะการบกพร่องของฮอร์โมนก็ทำให้มีการบุตรยากได้ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็บางทีอย่างเป็นก็เรียก hypogonadism
ค่ะ
คือไอไอตัวไอไอตัวไอตัวแล้วก็อย่างหนึ่งคือคือน้ำเชื้อเนี่ยมีปริมาณเชื้อเชื้อสเปิร์มเนี่ยน้อยหรือบางทีเกิดจากฮอร์โมนบางตัวเช่นเป็นไทรอยด์
อืม ค่ะ
นะฮะไทรอยด์ก็จะทำให้อ้วนก็เลยทำให้มีบุตรยากด้วย
อืม อ
นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีปัจจัยหลายๆปัจจัยอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นว่าเราอาบน้ำเราไปแช่ในอ่างน้ำน้ำอาบน้ำบ่อยๆนะที่น้ำร้อนเนี่ยนะ
ืม ค่ะ ค่ะ อาบน้ำร้อน
นั่นนะก็ทำให้เชื้อสเปิร์มไม่แข็งแรง
อ๋อก็เกี่ยวด้วยเหรอคะดร
ก็เกี่ยวข้องด้วยครับเกี่ยวข้องด้วยและอีกหลายปัจจัยตั้งแต่การที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะฮะเช่นดื่มเหล้าจัดดื่มบุหรี่จัดก็ทำให้ภาวะการมีบุตรยากเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีก
อืม อืม อืม
ครับแล้วแล้วยังมีอีกหลายปัจจัยเลยครับที่ที่ที่
ค่ะ
ที่ที่ที่เรายังยังยังต้องกังวลการบุตรยากอย่างเช่นโรคบางโรค
อืม ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากโรคไทรอยด์แล้วโรคเบาหวาน
อืม
ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่ทำให้มีมีมีบุตรยากยากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชายหลายคนเนี่ยค่อนข้างกังวลกันเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของภาวะนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรียกว่าอีกหนึ่งอาการนะคะที่หลายๆคนกังวลแล้วก็เห็นว่า ชายไทยหรือว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะด้วยสำหรับเรื่องของอาการต่อมลูกหมากโต
โอ้เป็นกันเยอะมากครับ
ใช่ไหมคะดร ค่ะสาเหตุของการที่ทำให้มีอาการต่อมลูกหมากโตนี่มันมีสาเหตุยังไงบ้างคะดร
โอ้ดีมากเลยครับเริ่มจากตัวตัวเอนไซม์ตัวหนึ่งเรามีเอนไซม์ก็เรียก five alpha reductase มันจะมี
อืม
type หนึ่ง type สอง type สาม
อืม
อันนี้เป็น type สองชนิดที่สอง
ค่ะ
นะครับไอไอเอนไซม์ตัวนี้จะมาจับรวมตัวกันกับฮอร์โมนของผู้ชายคือเทสโทสเตอโรนแล้วแล้วพอรวมตัวปุ๊บมันกลายเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนกับว่า di ก็คือมี hydrogen group เนี่ยสองตำแหน่ง
อืม
จากที่มีตำแหน่งเดียวกันเป็นสองตำแหน่งในเทสโทสเตอโรนก็เลยเป็นจะเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนไอตัวเนี้ยก็จะทำให้ต่อมลูกหมากมันโตนะครับนอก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 เหนือจากนั้นแล้วนะครับการที่ว่าต่อมลูกหมากมันโตขึ้นมาปั๊บอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
พอคือเรามีกระเพาะกระเพาะปัสสาวะ
อืม
จากนั้นนะครับเราเราก็จะมีสายสายเอ่อสายสายท่อปัสสาวะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสายท่อปัสสาวะออกมาลูกหมากก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ท่อปัสสาวะไอ้ตรงนี้สองอันพอมันโตขึ้นนะครับมันก็จะบีบ
อ๋อ ค่ะ
บีบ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 ท่อท่อท่อนำส่งปัสสาวะเนี่ยเอ่อท่อนำส่งนี้ใช้ร่วมกันทั้งทั้งเรื่องของสเปิร์มด้วยนะครับที่ลำเลียงสเปิร์มด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ท่อพอมันแคบลงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้น้ำปัสสาวะที่มันเคยไหลสะดวกอ่ะมันก็ไหลลำบากขึ้น
อืม อืม
พอมันแคบลงแรงบีบก็ต้องมากขึ้น
อืม
ไอเนี้ยพอแรงบีบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโดยธรรมชาติ ไอตัวกระเพาะมันต้องแข็งแรง
ค่ะ
นั่นก็คือพอแข็งแรงขึ้นผนังผนังของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันก็จะหนาขึ้น พอมันหนาขึ้นเป็นไงฮะ พอมันหนาขึ้นมาเนี่ยน้ำปัสสาวะก็ลดลงเพราะว่าพื้นที่มันมันเล็กลง
อา ค่ะๆ
ใช่ไหมฮะเล็กลงก็เลยก็เลยทำเราพอเล็กลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้พอมันบีบตัวบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งปัดมันต่อมลูกหมากโตคือมันจะฉี่บ่อยเพราะมันเก็บได้น้อยลง
อืม
พอหนักๆเข้าไปอีกเนี่ยบางทีปัสสาวะมีอยู่นิดเดียวแต่มันแต่ก็เรียกว่าเซนส์หรือไวมันไวมากขึ้น
อืม
มันก็จะบีบตัวทันทีอ้าวเพิ่งถ่ายเพิ่งฉี่เมื่อกี้ลุกมาฉี่อีกแล้วเหรอ
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้นี่มัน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 เกิดจากสภาวะของต่อมลูกหมากโตื
อ ม
ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้อาการแบบไหนคะที่บ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงแล้วกับการเป็นต่อมลูกหมากโตคะดร
โอ้อันนี้เอ่อประการแรกเลยนะครับเวลาเวลาเราไปฉี่นะฮะผู้ชายเราไปยืนฉี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือปกติเอ่อถ้าตอนยังหนุ่มอยู่นะครับไปยืนฉี่ปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยมันพุ่งปู๊ดออกไป
อา
แล้วก็นั้นปัสสาวะในความแรงก็จะเยอะ
ค่ะ
แต่แต่พอเราอายุเริ่มมากขึ้นมันมันก็จะเบาลงพอเบาลงพอฉี่ปุ๊บเหมือนว่าเราจะฉี่เสร็จแล้ว
อืม
อ้าวมันยังมันยังไม่หมดนี่
อืม
พอพอเก็บเสร็จปุ๊บมันลดหน่อยกางเกงในจะเหม็นเพราะมันนึกว่าเราหมดแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วแล้วบางทีสังเกตดูสิครับว่าเอ่อถ้าเราเข้าห้องออกออกในห้องผู้ชายรวมอะนะเราจะรู้เลยคนนี้เป็นต่อมลูกหมากโตเพราะว่าหนึ่งฉี่จะลกอยู่ข้างนอก
อืม อ๋อ
ครับคือมันไม่มันมันไหลไม่แรงแล้วเธออยู่ข้างนอกใช่ไหมอันนี้จะมองเห็นได้ชัดเลย
ค่ะจะจะจะเลอะเทอะหน่อย ค่ะ อ้อ
แล้วก็แล้วอันที่สองก็คือว่าฉี่บ่อยมาก
อืม
นะฮะฉี่บ่อยนี่ไม่ใช่แค่ต่อมลูกหมากโตนะครับอาจจะเกิดปัญหาของโรคบางโรคอีกก็ได้แต่นี่เราเช่นเบาหวานเราพูดเผื่อไว้นะครับแต่ถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยเราจะเห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากลางคืนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
บางมีมีมีบางคนฉี่ถึงสิบครั้ง
ในกลางคืนเนี่ยเหรอดร
ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน
โอ้โฮ
ทุกๆครึ่งชั่วโมง
ค่อนข้างถี่มากเลยนะคะ
ถี่มากเลยครับแต่มันก็ทำให้เราเสียเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาตื่น
ค่ะ อืม
พอตื่นเสร็จปุ๊บกว่าจะกลับมานอนหลับได้นึกภาพไหมฮะ
นั่นน่ะสิคะ
มันไม่ใช่อัตโนมัตินะพอนอนแล้วมันหลับไม่ใช่บางคนคิดโน่นคิดนี่ทั้งคืนไม่ต้องนอนกัน
อา ใช่ อืม
เนี่ยมันส่งผลเสียเยอะมากครับ
ค่ะ เรียกว่ามันมันก็ส่งให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้อีกหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วแบบนี้ค่ะอาการต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะมีอาการหรือว่าโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นที่สามารถแทรกเข้ามาได้บ้างไหมคะดร
อ๋อมีครับ
ค่ะ
เอ่อโรคแทรกซ้อนของมันอันอันแรกเราเห็นคือการมีบุตรยากเมื่อกี้ที่ผมพูดตอนต้นไปแล้วนะครับพอเราพอเราไม่ได้นอนไม่ได้หลับเนี่ยสิ่งที่ตามมาเราจะเครียด
อ๋อค่ะ อืม
ประสาทเอ่ย
เครียดค่ะ
แล้วก็สุขภาพต่างๆโรคโรคที่ต่อเนื่องอย่างอื่นมันตามมาเยอะแยะหมดเพราะร่างกายเราไม่สมดุลไม่แข็งแรงแล้วอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือจากสาเหตุตรงเนี้ย
ค่ะ
จากที่เราแข็งแรงพอนี้พอเป็นปุ๊บคนเราแทบไม่ได้ไม่ได้นอนเนี่ยสังเกตดูสิครับ
ค่ะ
รุ่งเช้าขึ้นมาไม่สดไม่สดชื่นแล้วต่อมาพอทิ้งนานๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะ
โอ้โฮค่ะ อืม
โรคจิตโรคประสาทตามมาเยอะแยะไปหมด
อืม
ครับ
หลายๆท่านพอฟังถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วนะคะดรพอจะมีคำแนะนำสำหรับท่านที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างเสี่ยงแล้วหรือเปล่าคะ
ครับคำแนะนำตัวก็คือว่าโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันมันมันเป็นเป็นโรคธรรมชาติของผู้ชายก็ว่าได้เพียงแต่มันจะเกิดเร็วเกิดช้าแต่ทุกคนก็จะประสบปัญหานี้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะทุกคนนอกเหนือจากนั้นนะครับในการปฏิบัติตัวเพื่อเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีโอกาสเป็นที่ช้าลงนะครับก็คือเรื่องตั้งแต่อาหาร
ค่ะ อืม
เราไม่ควรจะทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือมันน้ำมันสูงควรจะทานพวกเน้นเป็นทางผักผลไม้ให้มันมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันการออกกำลังกายก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ด้วยนะครับนอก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 เหนือจากนั้นแล้วก็คือว่าเราอาจจะต้องใช้เอ่ออาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรบางอย่างเข้ามานะครับในในแง่ของการรักษาคุณแป้งครับมันมีหลายวิธีนะครับบางคนก็อาจจะใช้วิธีว่าอาจจะใช้ยาแผนปัจจุบันนะครับเช่นเช่นยาที่มาก็เรียกว่าเป็นตัว
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
inhibit ของเอนไซม์
อื ม
five alpha ที่ผมพูดตรงนี้ก็เรียก
ค่ะ
reductase inhibitor ยากลุ่มพวกนี้มันก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้วิธีผ่าตัด
อืม
นะครับการผ่าตัดเนี่ยมันมันไม่ได้หายตลอดชีวิตนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าต้นเหตุมันจริงๆมันไม่ได้แก้ผ่าตัดคือหมอจะไปทำให้มันเล็กลงแค่นั้นเองแต่เล็กลงเนี่ยอาการสาเหตุที่ทำให้มันโตขึ้นยังคงอยู่
อืม ค่ะ
มันก็โตขึ้นมาอีกบางคนผ่ามาแล้วต้องมาผ่าซ้ำอีก
อื
นะครับอันนี้อันนี้ก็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 ไม่ได้หมายความว่าเออมันผ่าทีเดียวแล้วจบแล้วมีการเสี่ยงต่อการผ่าเพราะการติดเชื้อก็มีสูง
ม อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกนอกนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยที่ที่ที่ผมเองก็เป็นนะครับผมเองก็เป็นเนี่ยที่ผมใช้ประจำคือผมใช้สมุนไพร
อ๋อ
ครับใช้สมุนไพรเราเนี่ยมามาในแง่ของการเอ่อบำบัดตัวนี้มันก็สามารถเอ่อช่วยได้เยอะมากครับ
อืม ค่ะ ที่ดรบอกว่าเป็นแพทย์ทางเลือกในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยนะคะ
ใช่ครับเป็นเอ่อเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกอันหนึ่งก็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 สารสำคัญใน
ค่ะ
ใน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 ผักผลไม้เราที่มีนะฮะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเริ่มตั้งแต่ไอตัวไลโคปีน
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศไลโคปีนไม่ใช่มีเฉพาะในมะเขือเทศนะครับมีในพืชอีกหลายๆตัว
อืม อืม
เช่นฟักข้าวก็มีไลโคปีนสูง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะแต่เรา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 ต้องทานให้เป็น
ค่ะ
ต้องทานให้เป็นคนส่วนใหญ่อย่างนี้คุณแป้งครับเข้าใจว่าไลโคปีนเนี่ยอยู่ในมะเขือเทศก็ไปกินน้ำมะเขือเทศไป
อากินน้ำมะเขือเทศ ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอตัวไลโคปีนจากการศึกษาและวิจัยของเราเนี่ยพบว่าไลโคปีนส่วนใหญ่มันอยู่ตรงผนัง ระหว่างส่วนของเปลือกบางๆที่ติดอยู่ตรงส่วนนี้ส่วนใหญ่
อ๋อ
ภายในเนื้อมันมีน้อย
ค่ะ
ครับเนี่ยตรงเนี้ยเพราะที่เราไปกินน้ำมะเขือเทศและกินซอสมะเขือเทศเนี่ยคือเขาจะกวานเอาแต่เนื้อมัน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเข้าใจเราไม่ต้องใช้มะเขือเทศทั้งลูกก็ได้เราก็ใช้ตรงส่วนนี้มาสกัด
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วแบบนี้ควรจะทานในรูปแบบไหนให้ได้คุณค่ามากที่สุดคะ
จริงๆแล้วควรจะทานในรูปของผลิตภัณฑ์ที่มีการสกัด
อา
นะฮะแล้วสกัดแล้วก็แล้วก็เรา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 ก็แยกตรงส่วนไลโคปีนเนี่ยเอาออกมาใช้ครับนอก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 จากนั้นก็มีสารบางตัวติดไว้ด้วยเช่นกลุ่มแคโรทีนนะแคโรทีนที่อยู่ในเม็ดมะเขือเทศหรือต่างๆเนี่ยตัวเหล่านี้ก็มีส่วนช่วยทั้งสิ้น
อืม
ครับ
อืม ค่ะ แล้วสำหรับเรื่องของการรับประทานเนี่ยต้องทานยังไงคะดร
ผมก็จะทานในแง่ของการเสริมเสริมเข้าไปก็คือจะทานเราดูโดสเป็นหลัก
อืม
นะครับคือถ้าคิดว่าถ้าเราเป็นตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเราจะทานแค่เม็ดเดียวลองดูซิ
อืม
ถ้าเม็ดเดียวรู้สึกว่าเออจากการฉี่ของเรามันดีขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องทานเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยเม็ดเดียวยังเอาไม่อยู่เรากินเป็นสองเม็ดซิ อ่าแล้วอาจจะทิ้งช่วงเวลาเช้ากลางวันอ่าแล้วแล้วอาจจะเพิ่มก่อนนอนเพราะส่วนใหญ่ปัญหาก่อนนอนจะมีเยอะผมจึงจะเน้นการทานคุณจะทานก่อนนอน
อืม ค่ะ
ครับจะทานก่อนนอนในกรณีว่าทานทานมากน้อยเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนแต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย
อืม
ที่ผมใช้อยู่ก็คือหนึ่งเม็ดสามเวลาก่อนนอนเม็ดเม็ดสามก่อนนอนเนี่ยผมผมก็สามารถเอาอยู่แล้วผมก็หกสิบกว่าแล้ว
อืม อืม อ๋อ ค่ะก็เรียกว่านอกจากจะดูแลสุขภาพแล้วทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
เอ่อ สารสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติก็ถือว่าค่อนข้างจำเป็นมากๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับครับครับ
ค่ะ แล้วดรค่ะ นอกจากวันนี้จะมาคุยกับดรแล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ชมค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ เรายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เรียกว่าจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงนะคะ เป็นคนที่มีอาการต่อมลูกหมากโตอีกด้วยนะคะ จะมาพูดคุยกันถึงอาการที่เขาเป็นนะคะ แนวทางที่เขาใช้ในการรักษาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ คุณดรุณบุญเสริมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นเลยขออนุญาตให้คุณดรุณแนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านรู้จักนิดนึงค่ะ
อ๋อผมดรุณบุญเสริมครับ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี และทำอาชีพขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
อืม วันนี้ขอบพระคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะ
ครับ
เห็นว่าคุณดรุณเองเนี่ยก็คือมีอาการของต่อมลูกหมากโตอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นอาการต่อมลูกหมากโตอะคะ
ครั้งแรกขับรถแท็กซี่ส่งผู้โดยสาร แต่ปัจจุบันนี้มันปัญหาการจราจรจราจรในกรุงเทพมหานครเนี่ย
โอ้โหติดมากค่ะ
มันติดมาก เลยทำให้เราแบบว่าเวลาจะปัสสาวะทีเนี่ย มันต้องนั่งรถนานๆใช้เวลานานอันนี้บางทีครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงกว่าจะส่งผู้โดยสารได้
เออ อืม ค่ะ
เลยทำให้เรามันมัน มันมีอาการปวดปัสสาวะแล้วมันมันกั้นบ่อยครับกั้นปัสสาวะแบบทุกวันทุกวันจน
เออ
จนเราเนี่ย มันต่อเนื่องทุกวันทุกวันนานๆเนี่ยมันรู้สึกปวดท้องปวดท้องแล้วก็
อืม
จะปัสสาวะทีก็ไม่มีไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ย
เออค่ะ
ขับรถไปก็ไม่มีห้องน้ำไม่รู้จะจอดยังไงผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ต้องกั้นปัสสาวะทุกวัน
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันมันสะสมแล้วคราวนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาการ ต่อมลูกหมากโตมันเป็นยังไง
อาไม่รู้ว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ
คราวนี้ ครับ พอดีไปปัสสาวะในห้องน้ำแล้วมันปัสสาวะ เพิ่งจะปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันไม่สุดอะครับ
เออ
ก็ปิดกระปลอยอย่างเงี้ย เวลาพอเดินออกมายังไม่พ้นจากห้องน้ำเลยอ้าวปวดอีกแล้ว
ปวดอีกแล้วเออ
มันก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร มาคราวนี้พอ ต่อมาเรื่อยๆก็มันรู้สึกปวดแสบ ปวดแสบแล้วก็เจ็บอยู่ใต้ลูกอัณฑะของเรา
อืม ค่ะ
ผมก็เลย ลองไปว่ามัน เราก็ขับรถก็ไม่มีเวลาด้วยจะไปหาหมอ
อืม
พอ ต้องหาเวลาแบบให้มันว่างที่สุดอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เลยไปไปหาหมอดูทีว่าไปตรวจความดันด้วย ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรก็เลยถามหมอเขาหมอก็บอกว่า
อืม ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้น เริ่มต้นเป็นต่อมลูกหมาก
โอ
เขาก็บอกอย่างนี้ผมก็ว่าเอามันอันตรายไหมบอกว่า
้ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าไม่ไม่อันตรายแต่ต้องต้องรักษาต่อเนื่อง
อืม
ว่าอย่างนี้เอา ผมก็เลยมานั่งขับแท็กซี่เหมือนเดิมก็ไม่คิดอะไรมาก ก็เลย ขับไปวันๆนั่นแหละไม่ไม่ได้คิดอะไรไม่ไม่ไม่ได้ไปหาหมออีก
อืม
หมอก็ไม่ได้ยามาทานอะไรเขาเพียงแต่แนะนำบอกว่า ดูแลสุขภาพของเรา แต่นี้อาการของเรามันไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ยิ่งทำมันก็ยิ่งยิ่งแบบ มันทรมานอ่ะมัน
ค่ะ
มันเจ็บบ้างแสบบ้าง
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วแบบนี้คุณอรุณเองมีอาการแบบนี้อยู่นานแค่ไหนคะ
ก็ มันเป็นเกือบเป็นปีเหมือนกันนะครับ
เป็นปีเลยเหรอคะ
ครับเพราะว่า
โอ้
เราก็แบบไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าวันๆก็ขับแต่แท็กซี่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ขับแต่แท็กซี่ก็หาแต่ตังค์อย่างเดียวบางทีก็ไม่มีเวลา
ค่ะ อืม
มันก็เลยไม่ได้ดูแลดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
แบบว่ามาเจอมาเจอใน YouTube นี่แหละ
ค่ะ
ตรงกับเราที่ว่าเราเป็นอยู่
อืม
ผมก็เลยมานั่งดูทักทีดิมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เลยมาเปิดดูครับ
ค่ะ
ผมจะดูหาดูสมุนไพรมาทานดูอย่างเงี้ย
อืมค่ะแล้วหลังจากที่ที่ได้ทดลองทานตัวสมุนไพรไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกนะโทรสอบถามทางทางตัวแทนนี่แหละ เออเอาสักกล่องหนึ่งก่อนดีกว่ามั้งเก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
อืมเอามาลองก่อน อาค่ะ
ก็เลยก็อ่ะขอซื้อกล่องหนึ่งก่อนลองมาทานดูผมก็ลองทานดูสักสองสามวัน คราวนี้รู้สึกว่าอาการปวดแสบของเราน่ะ มันก็เริ่มทุเลาขึ้นนะ
อืม
แล้วก็ปัสสาวะนี่ก็ยังก็ยังปัสสาวะแบบว่าขัดขัดอยู่
อืม
แต่อาการปวดแสบปวดปวดร้อนเนี่ย ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เจ็บลูกอัณฑะอะไรเนี่ยก็ก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ ดีขึ้นใช่ไหมคะ
พอซื้อมาอีกกล่องหนึ่งก็อาการก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ้อ
ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
อาการปวดปัสสาวะก็มันก็จะน้อยลง
ค่ะ ไม่ได้ปวดถี่เท่าเดิมแล้วค่ะ
ครับ ยิ่งกลางคืนแต่ก่อนผมก็เจ็ดครั้งแปดครั้ง้
โอ แทบ แทบไม่ได้นอนเลยนะคะ
บางทีบางทีมันก็ไม่ได้หลับได้นอนเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดนะครับเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
จากเจ็ดครั้งแปดครั้งเราก็น้อยลงน้อยลง
อืม
มันก็ดีขึ้นตามลำดับ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือสุขภาพร่างกายตอนนี้ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็อยากให้คุณดรุณนะคะ
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงดีกว่าที่หลายๆคนอาจจะกำลังมีอาการแบบนี้อยู่เกี่ยวกับอาการของต่อมลูกหมากโตนะคะ
ครับผม ถ้าท่านใดที่เป็นอย่างผมนะเป็นเรื่องเรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกหมากโตอย่างผมเนี่ยผมก็ขั้นแรกนะผมว่าไปหาหมอก่อนก็ได้
อืม
ไปตรวจสุขภาพดูก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะทานสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามั่นใจว่าถ้าทางหมอทางแพทย์บอกว่าเราเป็น
ค่ะ อืม
เราก็มันดูแลสุขภาพก่อนแต่ผมก็ขอแนะนำว่าสมุนไพรของท่านดอกเตอร์มันเป็นสมุนไพรที่ว่าไม่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราผมก็ว่าดี
ค่ะ
ดีถ้าท่านเป็นอย่างผมผมก็อยากจะให้ลองลองทานดูเพื่อว่ามันจะหายจากโรคและการทรมานอย่างผมเนี่ย
อืม
หายหายขาดได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่หายขาดจริงๆมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยบรรเทา
ค่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ดีขึ้นกว่าเดิมและการทำงานเราก็จะมีความสุข
ค่ะ อืม
และทำงานได้มีประสิทธิภาพดีขึ้น
อืม
ครับผมก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านนี้อยากให้ดรฝากถึงคุณผู้ชายทางบ้านหน่อย อยากจะให้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองหน่อยนิดนึงค่ะ
ครับก็คือว่าในในผู้ชายเราเนี่ยนะฮะเอ่อเอ่อพออายุที่ผมพูดเป็นต้นแล้วว่าประมาณสักห้าสิบเนี่ย
อืม
ปัญหาของต่อมลูกหมากโตเราจะพบโดยทั่วไปนะฮะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอสักหกสิบเนี่ยบางทีเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอ่าอ่าอ่าอาจจะถึง
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเลยแต่พอเจ็ดสิบนี่แน่นอน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยเราหนีไม่พ้นแล้วการที่เราจะให้ตรงเนี้ยเอ่อภาวะนี้มันมันมันลดลงนอกนอกเหนือจากพันธุกรรมของเราที่เรามักจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วกับกับอีกเรื่องนึงคือการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
อันที่อันต่อมาคือไลฟ์สไตล์ที่เราใช้นะครับไลฟ์สไตล์ที่เราใช้เนี่ยเราพยายามลดไอ้พวกเหล้าบุหรี่ลงนะครับแล้วก็อันอันอันต่อมาอาหาร
อืม
นะครับเราไม่ควรจะทานอาหารที่มันมีมีน้ำมันเยอะๆนะครับแล้วก็แล้วก็ทานอาหารที่มันมีสุขภาพดี
อืม
นะครับเช่นเช่นพวกผักผลไม้มันมากขึ้น
อืม
ครับแล้วรวมกับการออกกำลังกายครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมโดยเฉพาะคุณหนุ่มๆทางบ้านนะคะอย่าคิดว่าตัวเองอายุยังน้อยโอกาสเกิดโรคน้อยหรือเปล่านะคะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะแล้วก็หมั่นตรวจเช็คร่างกายดูนะคะว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าข่ายมีความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆบ้างหรือเปล่านะคะวันนี้ก็เรียกว่าได้พูดคุยกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะแล้วก็คุณดรุณเองก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยนะคะยังก็เรียกว่าคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะสุขภาพของเรานะต้องหมั่นดูแลรักษานะคะให้ร่างกายแข็งแรงกินอาหารให้มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะแล้วก็ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะหานะคะเป็นแพทย์ทางเลือกสมุนไพรไทยของเราเนี่ยหลากหลายตัวเลยนะคะ ก็ลองหารับประทานกันดูกันละกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ และในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของโรคอะไรห้ามพลาดนะคะ ติดตามได้เลยค่ะในรายการ Health Check Up ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง ซี ซี ไอ Health Club นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โหก็เรียกว่าเล่า